มีผ้าเทแพร
สวัสดีครับ มาพ้อกันตอนสองนะครับเนาะ
เอฟ ซี ของบริการเป็นงานครับ
พ่อ
อ่า
ซอยน้องยาครับที่ซอยปกสวน
พระแกะสลักใหญ่เนาะครับเนาะ
ซอยหกส่งมาน้ำจืดในสามสิบครับ
ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
อันนี้เป็นลานจอดรถเด้อพี่น้องเด้อ
ความบุญก็เจริญพรเชิญได้ ขอเรียนเดินขึ้นไปเที่ยวข้างบนกัน จะถวายสังฆทานก็เจริญพรเชิญได้
เด็กน้อยเล่นพี่น้อง
ไป
สนุกกำลังสนุกเฮฮากันเลยพี่น้อง ข้างบนจะเป็นภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าหลาย ขายของกินเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายร้านหรอก แต่ว่าก็ จะเป็นทางเขานำเนาะครับเนาะ เป็นภูเขาไปเลยครับ เดี๋ยว เราไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับที่เดินทางมาถึงโครงการแกะสลักพระและเชิญพรเชิญ ด้านในอาคารที่
อันนี้จะเป็นทางย่างขึ้นไป
ของความอดทน โยมแม่และ
อ่าหม่อง
ด้านในอาคารที่
พระพุทธรูปแกะสลักใหญ่เนาะครับเนาะ
วัด
เป็นทางย่างขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็
ไว้ในวัด
เดี๋ยวไป
เจริญพรเชิญนะ
รับชมบรรยากาศโดยรอบกันเนาะครับเนาะ
ด้านใน สัมผัสห้องน้ำห้องสุขา ด้านในอาคารที่ประชาสัมพันธ์ ครับที่
บรรยากาศโดยรอบกัน
แล้วก็เจริญพร
หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ลมหนาวพัดมาแล้วพี่น้อง
ด้านในอาคารที่ประชาสัมพันธ์เปลี่ยนผ้าเทแผ่เพื่อบูชา สักการะองค์หลวงพ่อ
บรรยากาศ ภูเขาเนาะครับเนาะเพิ่นแกะสลักนำภูเขาเนาะครับเนาะ
พระเกศรา ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
หนาวครับหนาว
นะ
เพิ่นอ่าแกะสลักใน
ก็เจริญพรเชิญได้ด้านใน
หินนำภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ของบุญต่างๆบริจาคปัจจัยเข้าร่วมในโครงการ สร้างพระจุฬามณีเจดีย์สว่าง
บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ซึ่งกับ แก่พระ
ส่วนฝั่งนี้เป็นประลัมพิธีเป็นที่ประชาสัมพันธ์เนาะครับเนาะ
ทอง ทองพระพุทธ โยมเอาไปก่อนปิดทองกันก่อน
ลมเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณได้ตามกำลังศรัทธา
ลมหนาวครับ
ครับเจริญพรเชิญได้โยมนะ ร่วมบุญเข้ากัน
บรรยากาศดีเลยครับเด้อ บรรยากาศลม
ตั้งใจ
หนาวพัดมา
แล้วก็ร้านผ้าเทแพรแล้วก็จะติดผ้า
เย็นๆเนาะครับเนาะ
เก้าอี้ด้านหน้าสี่เก้าอี้ด้านซ้าย ที่คำอธิษฐานที่คำ
อันนี้
หกสิบ
ถ่ายระยะไกลเด้อพี่น้องเด้
ได้
อย่างเข้าไปกับ หลายร้อยเมตรอยู่ครับ
ได้บ้างได้บ้าง
เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศ
หกสิบ
รอบๆเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเขียวๆนี่เป็น เป็นด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น จัดแต่งเป็นบ่อน้ำเป็น แหล่งอ่าถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะครับเนาะ มันเป็นอยู่ด้านล่างเด้อผมอยู่ข้างบนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว หาปล่องลงก่อนพี่น้อง ผมอยู่เทิงเขาเด้อแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นจัด สถานที่ตัวนั้นเพิ่นจัดไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะ บ่แน่เนาะครับเนาะอนาคต ภายภาคหน้าอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภออู่ทองก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ ผู้ใดสนใจก็มา เที่ยวได้นะครับเด้ออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จับ จี พี เอส ก็ขึ้นอยู่ครับจับผู้ใดมาบ่ถือก็จับ จี พี เอส มาเลยนะครับเด้อ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะลมหนาวหนาว มองไกลๆพุ่นก็ มีนักท่องเที่ยวหลายครอบครัวนะครับเนาะมาเซลฟี่มาถ่ายรูปกันเนาะครับเนาะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะของครอบครัวนะครับเป็น อ่า การ ท่องเที่ยวนะครับเนาะเนี่ยเบิ่งลมพี่น้อง ยอดหญ้ายอด ไม้ปลิวไสวอยู่นะครับเนาะ
อ่าทราบพี่ต้องเห็นแล้วครับขอบคุณครับ
ส่วนตัวนี้อยู่อยู่ข้างบนนี่ผมถ่ายลงไปไอ้ทางเขาเด้อครับเด้อทางขึ้นมาทางเขาทางลานจอดรถเนาะครับเนาะ ก็ มีหลายครอบครัวก็เริ่มทยอยพากันมาเที่ยวเนาะครับเนาะก็ อาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุพรรณก็ได้เนาะครับเนาะ สวยงามบ่ครับพี่น้องสวยงามบ่
อยู่ว่างๆแล้วก็นั่ง
ครับ บรรยากาศสวยเนาะครับเนาะวิวสวยเด้อพี่น้องเด้อลม ลมหนาวพี่น้อง บรรยากาศอยู่เทิงสันเขาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ผมก็นั่งอยู่กับ อยู่หน้า พระพุทธรูปแกะสลักใหญ่เนี่ยแหล้วเนาะครับเนาะ ก็ อาจจะได้เวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิไปรับผู้โดยสารกลับกรุงเทพก่อนก็ จังได บ่มีประวัติเล่าให้ฟังดอกพี่น้องบ่เคยมาจังหวัดสุพรรณพี่น้อง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ